โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้ อ่า ผมลงคลิปนี่วันที่สอง สวัสดีปีใหม่นะครับ แต่ว่าวันที่ผมอัดนี่ยังเป็นวันที่สามสิบอยู่นะ สามสิบธันวา สวัสดี สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาคลิปมาลง แต่ว่าวันนี้ผมเรียกว่ามาแกะกล่องนะ unbox ซึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์จาก Wargaming ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาส่งอะไรมานะ แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือขี้เกียจทำคลิปลงด้วย <laughs> ก็เลยเอามา unbox ซะเลยนะครับ ก็กล่องยาวๆนะฮะ ส่งมาจาก Wargaming นะ อ่า ส่งมาจากเยอรมันนะครับ เท่าที่ผมรู้นี่คือส่งเมลมาให้ผมเนี่ยเป็นเมลจากทางขนส่งหรือโรงงานไม่แน่ใจนะว่าเขาก็ส่งรายละเอียดมาประมาณหนึ่งว่าเป็นของสั่งทำนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดก็อ่านี่แล้วกันนะอย่างนี้ เอ้ยมันกลับมันกลับด้านปะเอ้ยไม่เป็นไรเออในวิดีโอน่าจะกลับด้านที่ผมเห็นนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมไปตัดต่อเดี๋ยวอาจจะพลิกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆนะ <laughs> ภาษาอังกฤษล้วนๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่งมาให้ให้ผมนะครับ ที่อยู่ตามนี้ไม่ต้องไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแคปที่อยู่ที่อยู่ผมมานะ ไม่ต้องส่งระเบิดระเบิดมาถึงบ้านผมนะ ไม่ต้องเกลียดกันขนาดนั้นก็ได้นะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแกะให้ดู ผมก็อยากรู้ว่าอะไรเราจะยังไงเริ่มตรงไหนก่อนดี แกะตรงก้นเลยดีกว่านะเถื่อนๆไปเลยนะฮะผมทำกับ Wargaming มาเท่าไหร่ละทำทำ World of Tanks มาเข้าปีที่หก หกปีได้ไหมทำคลิปกับ YouTube แต่ทำกับ World of Tanks ที่เป็น ซี ซี นี่ประมาณสองปีได้ไหมน่าจะประมาณนั้นลุ้นไปพร้อมกันโปสเตอร์ โปสเตอร์ คือโปสเตอร์ทำไมต้องสั่งทำ มันมีอะไรพิเศษด้วยป่ะ ฮะ อยากรู้จังเลย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ of your battle were victorious in สองพันยี่สิบ คือเป็นสถิติของผมงี้เหรอ นิกกี้ นิกกี้ เห็นว่าตรงนี้เล็กๆ เอ่อ ผมจะเอายังไงดี วางไว้บนโต๊ะ แล้วก็เอากล้องมาถ่ายให้ดูดีกว่า นะ น่าจะดีกว่า วางพาดไว้บนคอมเนี่ย มันพลาดไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกล้องหลังดีกว่าไหมอ่ะ มืดน่าดูเลย โอเค โอเค มาดูกันครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเป็นสถิตินั่นแหละ เป็นโปสเตอร์ที่เขาสั่งทำขึ้นมาเป็นสถิติ ให้ดูนะฮะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ of your battle were victorious in สองพันยี่สิบ อันนี้เป็น Jack of all trades your style แล้วก็มีธงโซเวียต อันนี้เป็น your best อ่ามองในกล้องไม่ค่อยชัด your best battle this year October วันที่ ยี่สิบหก October Ghost Town เจ็ด คิว แปดพันเก้าสิบเจ็ด อ๋อ ก็คือเป็นการเล่นสุ่มที่ดีที่สุด วันที่เท่านี้ อุ้ย ลมแรงมากวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบหก นะ October อ่า ในแมป Ghost Town นะ เจ็ด คิว อ่า damage แปดพันเก้าสิบเจ็ด นะ อันนี้เป็นโบลาด อ่า เป็นรถที่ผมใช้บ่อยนะครับ แบทแชท โบลาด นี่คืออะไร If you place อันนี้ตัวอะไรอ่ะ Talk to อันนี้คืออะไร ทำไมมันมันไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะลองดูรายละเอียดนะครับ นี่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม Tank Battle your file your fight your fought in สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม Tank Battle คืออีหยัง Tank Battle เดี๋ยวนะ ในในปี ในปี สองพันยี่สิบ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม น่าจะใช่ปะ เพราะว่าทั้งหมดผมเล่นมามันหมื่นห้าแล้วอะ ในปีนี้ผมเล่นน้อยน้อยมากเลยนะ เออจริงๆปีนี้ผมเล่นผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเลย ผมไม่ได้เล่นมาหลายหลายสัปดาห์แล้วด้วยนะฮะ นิกกี้นิกกี้ Battle Journey สองพันยี่สิบ เป็นของปีนี้นั่นเองนะ สถิติปีนี้ เป็นโปสเตอร์ส่งมาให้ จริงๆในรายละเอียดในเมลเนี่ยมีราคาบอกด้วยนะ เป็นเหรียญประมาณ กี่เหรียญผมจำไม่ได้ ตีเป็นเงินประมาณหกร้อย เป็นเงินหกร้อยบาท ประมาณหกร้อยบาทสำหรับโปสเตอร์อันนี้นะ แล้วก็ ค่าส่งเนี่ย ก็พอกัน <laughs> ค่าส่งกับค่าโปสเตอร์อันนี้พอกันเลย ด้านหลังขาวๆไม่มีอะไรเนาะ ขาวๆไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไร ก็ เรื่องของเรื่องคือ ทาง โคนันนะโคนันเป็น อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องดีกว่า เรื่องของเรื่องคือโคนันนะโคนันเป็นอ่าผู้จัดการเขต ของเกม World of Tanks นะ ในภูมิภาคของเราก็คือ Southeast Asia นะครับ เขาก็มาถาม ที่อยู่ของผม อืม ก็ เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะส่งอะไรมาให้ สุดท้ายก็ได้เป็นอันนี้มา คนนั้นได้ดูป่ะ ในคลิปนี้นะ ถ้าได้ดูก็ thank you very much นะ ไม่แน่ใจว่า เป็นคำสั่งของเขาหรืออะไร ก็ต้องยังไงก็ขอบคุณทาง Wargaming ด้วยนะครับ ส่ง ของ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ เล็กๆน้อยๆส่งมาให้ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปที่เอามา unbox กันดูกันเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้เอาคลิปมาลง ยังไงปีใหม่ปีนี้ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานนะส่วนน้องๆก็ เอ่อตั้งใจเรียนไป แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าเรียน <laughs> เพราะว่าติดโควิดอยู่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดแล้วกันนะครับ เดินทางไปไหนก็ระวังด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมรักษาระยะกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า เดี๋ยวจะเอาอะไรรถอะไรมารีวิวกันก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนคลิปนี้นิกกี้มาสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย